หลังจากที่เกิด Circuit Breaker ในวันนี้แล้วเนี่ยหลังจากนี้ไปเนี่ย นักลงทุนต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ถ้าถามว่านักลงทุนต้องทำยังไงเนี่ยเราต้องแยกประเภทกันนะคือนักลงทุนที่ตอนนี้ยังมีหุ้นอยู่กับคนที่ไม่มีหุ้นแล้วถ้าจะแนะนำคือคนที่ไม่มีหุ้นอยู่อ่ะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาพตลาดขาลงเต็มตัวนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นที่ผมเจอ Circuit Breaker เนี่ยก็คือช่วง subprime นะครับปีพ.ศ. 2551 เท่ากับว่ามันผ่านมา 12 ปีเนี่ยเราไม่เคยติด Circuit Breaker ณวันนี้พอมันติด Circuit Breaker เนี่ยต้องบอกว่าตลาดหุ้นเนี่ยมัน crash แล้วนะครับสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มีหุ้นอยู่เนี่ยผมก็แนะนำให้อยู่เฉยๆครับหรือถ้าเกิดสมมติจะเทรดอย่างวันนี้ผมไม่ได้เทรดอยู่แล้วแล้วก็ผมถือเงินสด 100% นะครับในส่วนที่ผมเทรดก็คือจะมีแค่ Set 50 Index Future และใช้วิธีการ short นะครับแต่ผมจะไม่ห่อข้ามเที่ยงจะไม่ห่อข้ามตอนเย็นเพราะว่าเนื่องจากบางทีดาวฟิวเจอร์บวกพันจุดลบพันจุดบ้างเนี่ยพวกนี้มันคาดเดาไม่ได้แต่ระหว่างวันเนี่ยมันจะมี volatile ให้เราเล่นเสมอนะครับก็สบายๆช่วงนี้คือไม่ได้เน้นรวยครับแต่เน้นก็อยู่รอดปลอดภัยสบายๆนะครับแต่สำหรับนักลงทุนที่ติดหุ้นอยู่เนี่ยต้องมาดูว่าเราติดหุ้นอะไรหุ้นบางตัวบางทีมันลงมันไม่ได้แปลว่ามันต้องขึ้นนะบางคนคิดว่าเอ้ยหุ้นลงเดี๋ยวพอสถานการณ์กลับมาเนี่ยมันอาจจะขึ้นก็ได้อย่าคิดอย่างนั้นนะครับหุ้นบางตัวเวลาลงแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นเลยก็ได้ผมยกตัวอย่าง Beauty นะครับลงมาจาก23บาททุกวันนี้เหลือประมาณบาทกว่ามีใครคิดว่า Beauty จะกลับไป20บาทได้มั่งผมเชื่อว่าไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรอบนี้หุ้นที่ PE แพงๆมากๆนะครับ50เท่า70เท่าบางครั้งการลงของมันเนี่ยมันอาจจะไม่ขึ้นกลับมาอีกเลยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้า บางครั้งเราอาจจะต้องยอมตัดนิ้ว เพื่อรักษาชีวิตเราอาจจำเป็นต้องทำนะครับ แล้วก็สิ่งที่มันผ่านมาแล้วผมก็คงต้องฝากว่ามันไปแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับก็ทำใจแล้วก็ยอมรับความผิดพลาดว่าเราพลาดอะไรมา ผมเชื่อว่าสุดท้ายตลาดจะต้องกลับมาแน่นอนครับแต่การลงรอบนี้เราต้องยอมรับว่ามันเป็น crisis ที่เหมือนกับ subprime ซึ่งเราไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดของมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนักลงทุนแล้วก็เทรดเดอร์ทุกท่านนะครับโชคดีครับ